สวัสดีครับพี่น้อง นี่จะพาพี่น้องไปเอาบุญไปเยี่ยมย่าเด้อพี่น้อง
พยายามบุญภาษา
บุญข้าวสากวิถีอีสานครับผม
แนวสายภาษา
นะครับพี่น้องมาดูกันเลยครับ
เปิดไฟละ มาย้ำขึ้นเด่น
เดือนสิบเพ่งสวัสดีค่ะมื้อนี้สิพาลูกพาหลานไปยามบุญข้าวสาก
สวัสดีค่ะพี่น้อง ไปยามยา
ไปยามยา
วันนี้สิพาเด็กน้อยไปยามยาค่ะพี่น้อง
ยามยาบุญข้าวสากเดือนสิบเพ่ง
บุญข้าวสากค่ะพี่น้อง เป็น บุญเดือน10บ่แม่
เฮ้ยเขาเนี่ย
เดือนสิบเพ่งเดื
เขายังอยู่ดีอยู่
อนเฮาเดือนสิบเพ่งเดือนราษฎรนี่
เป็นฮีต12คอง14ประเพณีของอีสานค่ะพี่น้อง
เฮ็ด
บุญเดือน 10
แต่พอแต่แม่เป็นว่าเฮ็ด
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีอยากทำงาน
บุญเดือน 10 กับบุญข้าวสากค่ะพี่น้องเนาะ
บุญข้าวสากเดือน
สวัสดีครับ
นี่ค่ะ
สิบ
สวัสดี
เครื่อง
เพ่ง
ครับ
ยามเฮาก็แล้วแต่เฮามีหยังเนาะค่ะพี่น้อง
มีกล้วยมีหยังกันใส่ไปพยายามปูยามยา
เขาถึงเขาเฮีย
คุ้มเห็น
มีกล้วยค่ะพี่น้องก็มีข้าว
มีกล้วยมีขนมมีข้าวมี
ตอนนี้มันก่อนจะเปรียบเพื่อนกับ
นี่ค่ะพี่น้องอันนี้ก็มีข้าว
อันนี้
มี
กล้วย
คือขนมที่อยากให้
ขนมมีกล้วย มีมันเนาะค่ะพี่น้องเฮามีหยังเฮาก็เอาไปยามกันเนาะค่ะ
มีหยังก็เอาไปอันนั้น
ไปแลกเปลี่ยนกัน
เสียบก็เสียบ
แลกเปลี่ยนกันมา
ไปยามกันเนาะค่ะพี่น้องประเพณีอีสานเนาะค่ะ
เขาก็บ่เสียบนอนเจ็บปาก
นี่อีสานเป็นจั่งซี้ล่ะเดือนสิบเพ่ง
พวกมันใส่รองเท้า
พ่อแม่เป็น
เอาพี่น้องค่ะไป
แล้ว
พาเฮ็ดแต่น้อยแต่ใหญ่พุ่นล่ะ
ยามงานน้ำกันค่ะพี่น้องมานี่
คุณใจคุณใจ
อันนี้
คุณ
ยาม
เฮียนผู้ใด
ใจ
ปู่ยามย่า
แน่แม่เฮียนผู้ใดแน่ค่ะออกไปให้เห็น เฮียนผู้ใดแน่แม่มานี่
เฮี ยนอากีด
เฮียนอารุณ
เฮียนอาแก้ว
อานิด อาแก้ว ใครอีกอันนี้
พวกมันใส่เท้า
เฮียน อากีด
ลงใส่ห้องหน่อยใส่
อากิต
อา
ห้อง
ใครอีก
นาง
น้องหน่อย
อานางเฮียนเขา
เอาข้าวมาไม่แก้มเขามา
อานาง ยาพ่อ
ใครอีก ยาป้ออันนี้ใคร
นี่เป็นลูกกัน
ลุงสัง
ลุงสัง
ดูไปลังเขาอยู่บ้านงานผม
หลายค่ะพี่น้องงาหลาย
นี่ละหลายครับพี่น้องยาหลาย
ไป
เอากระตามาภูมิใจ
วนลูกค้าเพื่อน
ไปว่าท่านเบิดดินี่สิไปเบิดดีเนี่ยหลายครับพวก
อ้อยเอากระตามาอีกเอากระตามา
บ๊ายบาย
มาพี่น้องไปยามย่าน้ำกันค่ะวันนี้
โอ้เกินกูไว้
บ่เอา
มึงมาแต่งสันเนาะเอาไปขาผิดแล้วสันขามึงกูเอากูไหม
บ่
โอ้ยเนาะ รถประจำตำแหน่งคือเก่าค่ะพี่น้องนางรถเปิดประทุนไปคือเก่าค่ะ เด้อพี่น้องไปยามย่าน้ำกันค่ะ ไปเอาบุญน้ำกันค่ะวันนี้ คือว่าเห็นมาพี่น้องป้าพี่น้องไปยามย่าน้ำกันค่ะวันนี้
นี่ว่าคอย
โอ้ย รถกัน มัดเอาหมวกไปแก่
เงาเลย
เอาอ้อยถือ
เร็วล่ะไอ้คอยถือเรียก
วางไว้
เอ้ยรถเดินมาว่าง
อ้อยจะไปไซอ้อย
ขอโทษขอโทษ ฮะ
สวัสดีค่ะแม่
สวัสดีค่ะวันนี้พาไปเยี่ยมบ้านงา
ไปยามยา
อยากงาบ้านงา งาก็คือบ้านงา
พี่น้องพาพี่น้องไปยามยาค่ะพี่น้องเบิ้งบรรยากาศ วันนี้เบิ้งบรรยากาศข้างทางน้ำค่ะพี่น้องบรรยากาศแถวบ้านเนาะค่ะ
เอ้ย ว่าห้อนแดดแดดเนี่ยออกมาแล้วล่ะ
เอาถือเอาถือโฮม
แดดแดดแดด
เอาถือโฮมเอา เออ ถือยังสั่นละ แดดแดดค่ะพี่น้อง
แดดจะแดดเนาะควันควัน ใจจะขาดตายเสีย
เออตรงไปเลย รถไหม
เอายาภาพเลยค่ะ
พี่น้องครับ ทางนี้จะเข้าไปในตัวเมืองค่ะพี่น้องถนน อยู่อีกหมู่บ้านหนึ่งค่ะพี่น้อง เขาจะไปอีกหมู่บ้านหนึ่ง เอ้ยเอ้ยเอ้ย
โอ้ยไป ขาแบบตายแบบว่า
โอ้ยอ่อยเอาคืนดีๆนะ อ่อยไป คือว่าเบาอ่อย
เอาเราไม่ทำใครเนาะ
นี่พี่น้องบรรยากาศค่ะ ไปอีกหมู่บ้านหนึ่งเนาะค่ะ
ส่วน
อ่อยหันหน้าไปทางคุณอ่อยไป หันหน้าไปทางคุณป่ากลางให้ไป คุณใจหันหน้าไปทางคุณ
ตามีหลาย
เออ
หลาย ตอนแรกเราก็ทั้งยาย
เหมือนถ้าเบิ่งบรรยากาศข้างทางน้ำค่ะพี่น้อง
เอางัว เราก็จะสัตว์ก็เอางัวมากินที่คนเดียวเสีย
เออ
ก็เอาทั้งพี่ได้ไว้หน่อยแม่เป็นเรื่อง
ทางนี้จะเป็นป่าค่ะพี่น้อง ปลูกพ่อแม่เพิ่นปลูกอยู่ค่ะสวนอยู่เฮือนค่ะพี่น้อง ปลูกอยู่ค่ะปลูกหญ้า มีเห็ดพร้อมนี่ค่ะพี่น้องแต่บ่ทันเพิ่นดอก เพราะมันอยู่ไกลบ้านเนาะค่ะ พี่น้องสองข้างทาง
บ้านเพิ่งก็อยู่ไกล
ร่มรื่นค่ะ
ปลาชอบว้าวมีปลาสีน้ำ
จะเป็นดงค่ะพี่น้องเป็นดงเป็นป่าเป็นเรา
เลขค่ะเลขค่ะ
ตะปูค่ะพี่น้องทางบ้านเพิ่นเรียกเราตะปู เราจะสมัยใหญ่ขึ้นมากอะเห็นเลยค่ะพี่น้องเป็นเฮ็ดจะเป็นเด็กหน่อยค่ะ คือเก่า
ได้ได้
ค่ะผมหนองทางไป มีแต่ป่าลมลื่นดีค่ะ
เข้าไป
อยู่หมู่บ้านบ่ไกลกันค่ะพี่น้องประมาณกิโลหนึ่งได้ค่ะ
ตอนนี้เราไป
หรืออาจจะบ่ถึงเนาะค่ะพี่น้อง
แล้ว
ข้างทาง มันเป็นประเพณีของคนอีสานเนาะค่ะพี่น้องบุญเดือน10บุญข้าวสากค่ะพี่น้องก่อนเขาเจอนั้นเขาก็ต้องไปยามกันก่อนยามพี่ยามน้องเนาะค่ะยามย่า นั่งรถเล่นนำกันค่ะ
ที่แหลกเอ้ย
ไปต่อ
แหลกเป็นหัวนะ
ฮอดแล้วค่ะพี่น้องฮอดหมู่บ้านแล้วค่ะ
ว้าวมีขนมนำ ว้า
หมู่บ้านใกล้ๆกันเนาะค่ะพี่น้อง
ว ใจ จ้าถ้าป้าเขาเราไปเยี่ยมญาติเสร็จไปซื้อขนมได้ปะ
เออซื้อขนมใส่ละออย
ต่อยขนมพ่อไม่ต้องไปกิน
เออ
เป็นใจ
เออ
อาเบอร์กับไก่นะ ว้าว
ฮอดแล้วค่ะพี่น้อง ฮอดบ้านย่าแล้วค่ะวันนี้ เอ้ยคุณใจนั่งดีๆ
ไป
ค่ะพี่น้องไม่ฮอดแล้วค่ะวันนี้
มาหาพญาสังไปอยู่เฮียน
มันก็เป็นอย่างบ่
เอาไว้มีลายได้นี่มันบ่มีแนวนั้น
พูดเลย
ฮะ
น้องออยไปเรียนบ่ดู
ก็ได้ยายยอมไอ้ยาปล่อยอยู่หั่นบ่
อยู่เดี๋ยวเอาไปน้ำอันนี้ก็ได้ลูก
อ่ะนั่งอยู่
อยู่เอามานี่ก็ได้ยะเอาเนี่ยบ้าน
ไปเฮียนมีเกี่ยวแล้วล่ะเดี๋ยว นี่ล่ะมันคือยายไปอยู่นี่ล่ะ
เดี๋ยวจะมานี่ละวันนี้ มาฝากไว้นี่ละ
เอาเขาสูงหลังว่าพี่
เด้อพี่น้องพามายามญาติตายายครับ ประเพณีอีสาน
มาเลยน้ำนอกไข่
บุญเดือน10พี่น้อง
นี่ละอันนี้เกิดก้อนเดือน
เด้
กวงสองเดือน
เราพูดผู้ใหญ่แต่ลูก เอาลูกคนถึงมา
สวัสดีครับพี่ลูกสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ยายลูก
นั่งอยู่อ่ะ
โอ้ยครับไป
นี่เราในสวนมา
เดี๋ยว
ยังมามา
เราไปเจียงงัวเอาลูกอยู่น้ำบ่
อันนี้ก็ย่างเพิ่นดอกพอจะออกจากโรงพยาบาลคือกัน ไปผ่าตัดอันนิ้วในถุงน้ำดี
ผู้ใด
นั่งนี่ราคาบ่ได้
พาจะ
พาตะวันที่12
นิ้ว
แม่
ยังโตละแสน
สองโตหุ่นเจ็บท้องแห้ง
เจ๊มันไปยังอยู่
นิ้วในถุงน้ำดี
ดีหรอก
ออกมาวันที่ออก18เป็นประเนียนมันท่านเรียนแพ้ท่านดี พี่น้องปะไปย้ายไว้กันค่ะ
ไปคุณใจ
หันละลูกหันละเป็นหันละออย
พี่น้องพายามปู่ย่าตายายครับวิถีอีสาน บุญเดือน10
ยา
แค่นั้นแหละ
ไอเกียรติ ไอเกียรติ มายามมายาม นี่เด้อมึง เอาอยู่นี่เด้อ ไปทางพี่ ออยอุ้มน้องให้หยัง
นี่พี่น้องบรรยากาศแบบวิถีอิสานบรรยากาศชนบท เข้าร่มลูกไป เออไปไป
โอ้ยมันปากประเด็นยังเกิน
ไปเข้าร่ม แดดมันร้อน
จักเนี่ยเกินบ่เอิ้นเฮาน้องเฮียงตัวเอิ้น กูจะสร้างหยังแก้มแก่ไปเอิ้นน้องเฮียง
เออโป่งลูก
เล่นอยู่หันลูกเล่นอยู่หันละออยพาน้องเล่นอยู่นี่นี่ปากใหญ่เลย
เฮียนเด้อเขาว่า จักแนวจักแนวจักแนว
ลุงก็จะไปด้วย
เออมาผมมา
ไปลูกไป
ผู้ระยะลุ้นอยู่บ่เฮียนนั่นมันอยู่เฮียนคนอยู่บ่
ไปกันไป ไปไปตะเลิหายายเกี่ยวแล้วยายเกี่ยวก็นอนอยู่หั่นล่ะ ยารู้เรื่องอยู่บ่นี่
ไปลูกไป เดินดี
บ่อยู่กับค่ะบ่อยู่เอา จะพาเอาไว้ก็ได้เสียให้เขาไม่น้อยมากเอาไปยายเกี่ยวว่าล่ะ
ดำ มือดำ งูทางพี่
ๆเดินดีๆลูก เดินดีๆลูก
ในสวนตั้งแต่นี้ต้องไว้หันก็ไว้หันบ้างไม่ไป ไหวไม่ได้สวน งานหลวงสูงจะไปเบาอยู่ตรงหน้าผม บักลาไม่สูง เรียนได้ เรียน นั่งก็คนละ
โอ้ยสวัสดีครับ
คนต้น
สวัสดีครับคุณแล้ว
มาหนีว่านานนั้น คนต้นมาหนีว่านานนั้น คน
นี่พี่น้องพามายามยา
อันนี้ลุ้นสูงจะไปว่าไปหน่อยของนี้นิดไปนะว่ายันหนาดู
พี่ป้านาอาครับ
นางยังมือเต่า
ยังว่าแข็งแรง
ลงทงหน้าแต่ว่าแข็งแรงกับไปจะทอดไป หน้าแต่หลังมาตั้งหลังมาโอ้ยเห็นลำบากเขาว่าให้ เขาว่าให้ไปแต่โอ้ย
ผู้เฒ่าสมัยเก่าแข็งแรงละ
อันนั้นไปไว้ไทยนี่ไปอยู่หลังไหนไม่เสีย ยากมื้อนี้เจ้าว่ายากยัง บัดนี้ไอ้โตมันเป็นเหมือนกับเขากลัวกูไม่ค่อยตัวนึงหรอก เฮ้ยแดงว่างได้มาจะให้หลวงมีเนื้อปวดลงปล่อยทิ้ง ยังมาเจ้าโอ้ยจะเขาแตงมาไปให้กินโอ้ยกูว่าคือเป็นคนพิการกูก็ลำบากกูสู้ไอ้สน
แต่ว่าไม่ได้นอกเป็นเลย
โอ้ยเป็นหายดีเนี่ย บางอย่างว่า ตอนนี้ก็น่า หับแต่ว่าขาหักหาเดียวลงจมให้ตะคนกันนะจมแล้วว่าท่านหมกท่านใจอยู่ตรงนี้ พ่อว่า รุ่นใจเย็นได้กินเด้อพ่อ มันมีมื้อเช้าอีเวียวปิ้งไส้กรอกมา แต่แม่นไส้กรอกเนี่ย แม่บ่กล้ากินเนี่ย ย่านนึกว่ากะลำ ย่านขายยางบ่ได้กะลำ เขากะลำ
อันนี้บ่กินเนื้อคือกันเลยนี่ เซาบ่กินเลย เพิ่นให้งดกินมัน ของมันนี่กินบ่ได้เลย
เขาปิ้งตับไก่ม่วนก็บ่กิน ให้ว่าสัตว์มีปีกบ่ทันกินจังซี่แนวก็ยังว่าเนาะ กินแต่
มันมืด
กลับแล้วค่ะพี่น้อง วันนี้ได้ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เป็นกำลังแรงใจให้เด้อค่ะพี่น้อง ค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ทุกไลค์ ทุกแชร์ ทุกคอมเมนต์ ทุกการติดตามค่ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะก่อนหน่อย
พูดดีไหม
สวัสดีก่อน
สวัสดีค่ะ